ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวย สวัสดีค่ะ
ขอให้บุญหนุนช่วย
ชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โลคาชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป ใครทำการขายให้ขายดีขายดี หากใครมีหนี้ ขอให้หมดเร็วไว หากว่าใครคิดเงิน ขอให้จงได้เงิน หากใครคิดทอง ขอให้ทองเต็มไหหากว่าท่านนอนหลับขอให้จงฝันดีตื่นมาอีกทีขอให้ชีวิตจงสดใส ขออวยพรให้ท่านทุกๆคน ต้องผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆจงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี รวยปังปังปัง ดังเปรียงเปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกที่ จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที สวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยค่ะ วันนี้เจอกันที่หน้าเพจของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเปลี่ยนชีวิต โดยครูนกสวยสายฮาพารวยค่ะ ขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้คนจนจน กลายเป็นคนรวย ขอให้บุญหนุนช่วยชีวิตปลอดภัยจงอย่าเจ็บอย่าป่วยสิ้นไร้โลคาชาตินี้ชาติหน้า ตลอดไป วันนี้ใครดูคลิปยาวโคตรโชคดีเลยนะคะ ตื่นเต้นหนักมากเลยกับปาฏิปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะคะ เดย์ที่สามแล้ว ยูฮูตื่นเต้นกันไหมอ่ะ กฎจักรวาลทำงานง่ายง่ายง่ายแค่นี้เอง ให้คุณทุกๆคน ให้ผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆจงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี รวยปังปังปัง ดังเปรียงเปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียงก้องไกลทุกที จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีให้ให้จะทำอะไรให้สำเร็จทุกทีให้ที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวยขอให้รวย รวยปังปังปัง เปรียงเปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียง เบิกบานให้ได้ก่อนสมศรี วันนี้ถ้าสมยศ นำจวนไม่เบิกบานไม่มีทางที่จะเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะคะ ขอให้รวยขอให้รวย ปัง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  วันนี้นะอนุญาตตัวเองตื่นรู้จ้ะอนุญาตตัวเองนะคะ พลิกชีวิต ใครดูคลิปนี้ตื่นรู้ทุกคนน่ะมันเป็นคลิปดีเพราะคนที่สอนคืออะไรคะ <laughs> มีมงมีสายสะพาย เออนะมิสแกรนนะมิสยูนิเวิร์สนะคะมิสยูนิเวิร์สนะ อ่าสองพันยี่สิบเนี่ยค่ะ ปีสองพันยี่สิบคุณนกสวยบริษัทล้านเนี่ย เออไม่ธรรมดา
เผื่อไปเที่ยวไง
ใช่ละ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาสวยยังกับดาราใครบอกบอกเองนะคะคุณนกได้รับตำแหน่งนะคะ Miss Universe จากจักรวาล <laughs> นะจักรวาลมอบมงให้นะคะจักรวาลรักมากเลยเป็นลูกรักจักรวาล เพลงผมฮิตฮิตฮิต พวกผมแม่ง fucking lit สวัสดีคุณน้อยกันนิกาสวัสดีค่ะลูกจิ๊บ ปีบับบิบบับผู้หญิงน่าจะเข้ามาจากอ่ะคุณนกกำลังบอกเลยว่าเบิกบานพวกคุณจำ day หนึ่งได้ไหมขออนุญาตเปิดพัดลมอ่ะเปิดแฟนนิดนึง เฮ้ อ่ะให้แฟนทำงานก่อนตอนนี้นะให้แฟนทำงาน <laughs> นะคะอ่ะ day หนึ่งพูดถึงอะไรเบิกบานอยากเปลี่ยนชีวิตอยากเกิดปาฏิหาริย์แห่งชีวิตไม่เบิกบานเป็นไปไม่ได้ค่ะ เอาเสียงลง ต้องมอง อ่ะวันที่หนึ่งเบิกบานใช่ไหมฉะนั้นวันนี้คุณลุกขึ้นมาเบิกบานหรือยังเรียนแล้วทำมีค่าเท่ากับร้อยค่ะถ้าเรียนแล้วไม่ทำ <laughs> ขอสายเข้านะคะอ่ะต่อต่อนะคะซุปเปอร์สตาร์ก็อย่างนี้แหละอย่าเพิ่งโทรหาคุณนกตอนนี้นะคะทุกคนค่ะ บิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit วันนี้คุณนกนะได้มงเรียบร้อยแล้วนะคะคือแบบเป็นตำแหน่งที่จักรวาลมอบให้นะคะออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนการที่เราจะเกิดปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนั้นนะคะพวกคุณต้องเบิกบานค่ะเบิกบานนี่เปลี่ยนชีวิตเร็วมากค่ะเบิกบานมันคือคลื่นระริกระรี แช่ อ่ะปิดเพลง ดิฉันจะเต้นเยอะนะคะมิสแกรนนะคะคุณนกเป็นมิสยูนิเวิร์สนะคะมิสยูนิเวิร์สตอนนี้ครองตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สอยู่นะคะโอเคไหมเอออยากเปลี่ยนชีวิตทำไงไหมคือแบบคือแบบอยากอยากแบบอยากรวยคือแบบอยากเป็นเหมือนครูสิตาครูสิตานะคะอดีตนะคะจากติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาท ครูสิตาก้าวฝันมีร้อยล้านนี่คะจากคนที่ติดลบนะคะครูสิตาคือผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังนะคะคือปาฏิหาริย์แห่งชีวิตของทุกคนค่ะครูสิตาก้าวฝันว่าฉันมีร้อยล้านทั้งๆที่ติดลบสิบล้านเห็นไหมหลังจากนั้นค่ะเขาลุกขึ้นมาเบิกบานเบิกบานเบิกบานตั้งเป้าหมายในชีวิตว่ากูมีกูมีร้อยล้านเนี่ยใช้หนี้ไปสิบล้านก็เหลือเก้าสิบล้านครอบครัวรอด เขากล้าคิดค่ะเพราะการที่เราฝันค่ะการที่เราจินตนาการมันไม่ได้ลงทุนค่ะ กฎจักรวาลทำงานง่ายมากลุกขึ้นมาเบิกบานค่ะลุกขึ้นมาการที่คุณจะเปลี่ยนชีวิตน่ะ คุณต้องตัดสินใจก่อนวันนี้คุณแบบแม่หนูไม่มีเงินเลยหนูอยากเปลี่ยนชีวิตแต่คุณมีข้ออ้างข้อแม้ข้อแต่ ข้อแต่คือไม่มีเวลาคือแบบแต่ไม่รู้จะขายให้ใครแต่ไม่รู้ว่าแบบจะไปพูดกับใครไม่รู้จะแนะนำใครคือแบบคือแบบที่บ้านจนมากคือแบบตอนนี้สุขภาพไม่ดีข้ออ้างค่ะเมื่อไหร่ที่คุณมีข้ออ้างอยู่ไม่มีทางค่ะที่คุณจะเปลี่ยนชีวิตค่ะ มันคือข้อแม้ข้อแต่ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตอยากได้ปาฏิหาริย์เร็วๆค่ะมันต้องตัดสินใจเลยค่ะตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิตตัดสินใจที่จะรวยตัดสินใจที่จะสำเร็จค่ะเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจใช่ไหมอ๋อกูตัดสินใจแล้วทุบหม้อข้าวเผาสะพานแม่งเลยตัดสินใจเลยลุกขึ้นมาเบิกบานเปลี่ยนชีวิตค่ะกระตู้หูเบิกบานลิริในลูกของเราค่ะ ในวันนี้คุณอาจจะยังไม่ได้มีค่ะแต่คุณเชื่อสิว่าอนาคตมันมีแน่นอนเพราะจักรวาลทำงานผ่านอารมณ์และความรู้สึกค่ะจักรวาลทำงานง่ายแค่นี้แหละผ่านอะไรคะแม่เอาใหม่สิคะจักรวาลทำงานผ่านอารมณ์และความรู้สึกเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกนำไปก่อนนั่นแหละความจริงตามมาลูกเขียง <laughs> คลิปแพงนะลูกคลิปแพงนะใครดูโคตรโชคดีเลยนะคะเออจักรวาลทำงานผ่านอารมณ์และความรู้สึก วันนี้คุณรู้สึกได้หรือยังว่าวันนี้คุณจะมีบ้านเดี่ยวคุณจะมีเงินร้อยล้านอ่ะวันนี้คุณมีการใช้กฎแรงดูดยังไง act as if คุณปริ้นภาพหรือยังคุณนกเนี่ยเป็นเจ้าแม่กฎแรงดูดเลยนะคะใช้กฎแรงดูดเห็นผลทุกอย่าง จินตนาการ อันดับหนึ่ง <laughs> เห็นภาพยนตร์ในหัวตัวเองนะคะ ง่ายๆเลยคุณนกอยากไปท่องเที่ยวต่างประเทศมากค่ะก็ใช้กฎแรงดึงดูดเลยไปทำพาสปอร์ตรอค่ะทั้งๆที่ยังไม่ได้ไปอ่ะไปทำพาสปอร์ตรอค่ะเป็นการสั่งจักรวาลจากนั้นคืออยากไปเที่ยวประเทศไหนปริ้นประเทศนั้นมาค่ะนี่คือล่าสุดค่ะ คือประเทศบาหลีค่ะ คุณนกปริ้นภาพนี้มาค่ะ เห็นไหมปริ้นภาพประเทศบาหลีมาเข้าไปดูใน Google สิอยากรู้ว่าเออว่าประเทศบาหลีมีอะไรที่แบบเป็นเป็นแบบเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีสิรานีแม่นกสวยมากปฏิเสธไม่ได้แล้วลูกแม่สวยแม่เป็น Miss Universe นะลูกนะของจักรวาลเนี่ย <laughs> ครองใจคนทั้งโลกนะนกสวยครูนกสวยใสหาพารวยขึ้นใหม่ของแม่นกนะขึ้นเร็วขึ้นแรงนะขึ้นปฏิหารพลิกชีวิตใครดูพลิกชีวิตทุกคน confirm มั่นใจมันหน้ามันโหนกมันสะโพกมันเอวขึ้นใหม่ใช้แรงกว่าเดิมโอเคยังนะโอ้คุณต้องทำงานผ่านอารมณ์และความรู้สึกคุณรู้ไหมกฎจักรวาลทำงานผ่านอารมณ์และความรู้สึก มันทำงานง่ายนิดเดียวทำงานอะไรนะแม่ง่ายนิดเดียวค่ะ <laughs> นี่ไงคะ คุณไปปริ้นภาพที่คุณปรารถนาวันนี้คุณปรารถนาจะมีร้อยล้านคุณ มีเงินเงินอะร้อยล้านเท่าไหร่อะนะดิฉันเอากระเป๋าลงมาไหมเนี่ยนะ แบงก์กาโมนะแบงก์ปลอมนะคุณสามารถเอามากำกับนะสามารถเอาแบบว่ามาโปรแกรมจิตได้ค่ะอยากไปเที่ยวประเทศไหนค่ะรู้สึกไปก่อนมาเลยคุณได้ไปแล้วนะอย่างประเทศเนี่ยคุณนกเห็นชัดมากเลยนะคะคุณนกแบบชอบทะเลใช่ไหมเนี่ยประเทศเนี้ยคือประเทศ มาเอ่อประเทศบาหลีค่ะครูนกไปมันบาหลีนะคะคือตอนนั้นยังยังไม่ได้ผ่านที่โปรโมชั่นนะคะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยบาหลีอะสวยมากเลยเป็นประเทศที่บอกว่ามีทะเลสวยแล้วแบบว่าเป็นเกาะเป็นเมืองวัฒนธรรมนะเรารู้สึกว่าเราได้ไปเรารู้สึกว่าเราได้เล่นน้ำทะเลคือรู้สึกได้ยินได้กลิ่นได้ยินเสียงนะรู้สึกว่าเฮ้ยทะเลมันมีชีวิตทะเลมันมีคลื่นซัดสาดว่ะ คุณนกรู้สึกขนาดนั้นจริงๆนะคะแล้วก็ดูภาพตลอดเลยอ่ะเช่นนะคะเช่นเราปรารถนาที่จะไป ไปล่องเรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องปริ้นภาพแบบเรือสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่คือความลับนะกฎแรงดึงดูดนะถ้าคุณอยากใช้กฎแรงดูดเห็นผลคุณต้องใช้ทั้งสามสายสายพูดสายภาพสาย acting นะคะ แล้วก็ปล่อยวางค่ะนี่คือการใช้แรงดึงดูดนะทีนี้ถ้าคุณอยากมีบ้านเดี่ยวต้องทำไงอ่ะไปซื้อสมุดบ้านเดี่ยวมาค่ะแล้วก็ รู้สึกค่ะแปะติดแม่งเลยอืมครูสิตาก็ทำค่ะในวันนั้นค่ะวันที่ครูสิตานะคะยังอยู่ห้องเช่าอยู่ครูสิตานะขออนุญาตเนี่ยโอ้ <laughs> ดิฉันไลฟ์สดทุกคนก็แบบว่าตึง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 นะเออ inbox นะคะเป็น วี ไอ พี เพียบเลย ในวันที่ครูสิตายังอยู่ห้องเช่าอยู่ใช่ไหมครูสิตานะคะปริ้นนะพวกอ่ารูปบ้านใช่ไหมติดเต็มผนังห้องเลยครูยังกล้าว่าครูครูกล้าฝันว่าครูจะมีร้อยล้านอ่ะ กล้าฝันว่ามีคฤหาสน์แล้วครูก็มีจริงค่ะเฮ้ยมันคือของจริงคนสำเร็จเขาออกมานั่งสอนทำไมคุณจะยังไม่เชื่อจ้ะแล้วทำไมคุณต้องมองออกแบบทางลัดไม่มีเออทางลัดมีแต่คุณไม่เดินไม่เดินคุณไปทางอ้อมเพื่อในเมื่อเขาออกมาสอนกันปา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 ทุกวันที่หน้าเพจกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด คุณนกก็เปลี่ยนชีวิตจากกฎกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะเปลี่ยนชีวิตจากครูสิตาค่ะเปลี่ยนชีวิตจากคลิปมหากาพย์ยี่สิบวันค่ะจากแต่ก่อนเป็นคนที่ <laughs> เครียดเครียดเครียดทำงานหนัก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 สุขภาพพังค่ะป่วยออดแอดแอดค่ะโอ้นะเงินไม่พอใช้ค่ะมีความเครียดแบบโอ้โหคิดลบหนักมากพอมารู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดค่ะบอกว่าเริ่มต้นจากความรู้สึกและก็อารมณ์เขาว่าเปลี่ยนโลกภายในค่ะโลกภายในกำหนดโลกภายนอกค่ะอ๋อ กฎแรงดูดเหรอได้ยินครั้งแรกตื่นรู้มากโอ้ยตื่นเต้นมากเลยกูกูตื่นรู้มากเลยเขาบอกว่ามันคือความลับระดับโลกมันคือ the secret ใครที่ได้ฟังใครที่ได้ล่วงรู้ความลับเนี้ยสำเร็จทุกคนโอ้ยถ้าคนที่ลงมือทำนะ เขาบอกว่ามันเป็นกฎระดับโลกที่แบบคน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่รู้ล่วงลับกฎเนี้ยคือแบบคนระดับโลกที่เขาสำเร็จกันเขารู้กฎเนี้ยตื่นเต้นหนักมากว่าแม่งกูกูกลัวคือคนระดับโลกบอกตัวเองบอกตัวเองตอนนั้นตื่นเต้นหนักมากค่ะจากนั้นคุณนกเชื่อเลยค่ะ เชื่อเลยเชื่อง่ายก็ใช่ว่าจะโง่เชื่อยากก็ใช่ว่าจะฉลาดคุณนกก็เชื่อคนที่สำเร็จค่ะเชื่อครูสิตาโอ้มีผลลัพธ์ชัดเจนมากเลยอะจากจนมากอะแล้วแบบจะฆ่าตัวตายด้วยแบบเพื่อแบบติดลบในชีวิตมาเยอะแล้วแบบมีผัวมาหลายคนแล้วลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิตอะเฮ้ยของจริงมากเลยนะหนึ่งเดือนเนี่ยสามารถมีกำไรหลักล้านได้เฮ้ยแบบสำเร็จเร็วมากเลยคุณนกก็ เชื่อครูสิตาค่ะเดินตามครูสิตาค่ะเห็นไหม เชื่อคนสำเร็จกฎจักรวาลทำงานผ่านอารมณ์และความรู้สึกก็แค่นี้ทำไมคุณจะไม่กล้าฝันทำไมคุณจะไม่กล้าสร้างภาพยนตร์ในหัวล่ะทำไมคุณจะไม่กล้าจินตนาการล่ะจริงไหมก็ในเมื่อมันไม่ได้ลงทุนสักบาทเออมันไม่ได้ลงทุน ทุกคนมีสิทธิ์ฝันทุกคนมีสิทธิ์คิดค่ะคนที่ไม่มีความฝันแม่งคือได้ตายไปแล้วค่ะคนที่ไม่มีความฝันคือคนที่ได้ตายไปแล้ว วันนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะฝันจินตนาการความสำเร็จของคุณค่ะวันนี้คุณคุณบอกว่าคุณตั้งเป้าร้อยล้านวันนี้คุณคุณรู้สึกหรือยังว่าร้อยล้านอ่ะคุณจะเอาไปทำอะไรร้อยล้านนั้นอ่ะคุณจะรู้สึกยังไง สิ่งแรกที่คุณต้องทำจากการที่มีร้อยล้านคืออะไรนี่คือความลับค่ะ ที่ครูสิตาได้ได้สอนแล้วก็ถ่ายทอดค่ะ เออ อ่าใช่ใช้ทั้งสามสายพร้อมกันสายพูดสายภาพสาย acting คุณบอกว่าคุณคือซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกวันนี้คุณคุณลุกขึ้นมาแบบแต่งองค์ทรงเครื่องแบบหรือว่าคุณยังใส่แบบเสื้อยืดกางเกงยีนแบบ เสื้อเจเจกางเกงเจเจอยู่หรอมันไม่สอดคล้องนะคะถ้าคุณบอกว่าคุณคุณจะเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านมหาเศรษฐีร้อยล้านเขาต้องแบบมีลุคแบบไหนลุคสไตล์แบบไหนมันต้องสอดคล้องปะ จริงไหมใช่ไหมคะฉะนั้นถ้ากฎแรงดูดอยากให้ได้ผลต้องปล่อยวางค่ะนั่งสมาธิค่ะถ้าคุณไม่ปล่อยวางไม่มีทางค่ะที่กฎแรงดูดจะทำงาน เออ ห้าสิบวัดอ่ากรรมการห้าสิบอะไรนะวัดห้าสิบกรรมการห้าสิบ มันถึงจะทำงานกฎจักรวาลกฎแรงทำทำงานผ่านอารมณ์เมื่อไหร่ที่เรามีอารมณ์นั่นคือการสั่งจักรวาลเมื่อไหร่ที่เรามีอารมณ์แบบโอ้ ยเป็นข้าวร้อยยอดให้รู้สึกยังไงเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกนำรู้สึก นั่นแหละคือการสั่งจักรวาลจักรวาลจะเข้าใจว่าอ๋อคุณชอบเหรอคุณรู้ไหมจักรวาลนะ ไม่เข้าใจจำนวนเลยนะคะจักรวาลทำงานแบบ คือแบบง่ายมากอะง่ายมากอะคุณนกบอกเลยว่าคุณนกเปลี่ยนชีวิตง่ายมากนะคะลุกขึ้นมาเบิกบานค่ะลุกขึ้นมาเชื่อค่ะว่าอู้กูมีร้อยล้านได้เฮ้ยกูคือคนสำเร็จกูคือซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกได้กูคือนางแบบระดับโลกได้ลุกขึ้นมาเชื่อค่ะเปลี่ยนความเชื่อด้านดีค่ะความเชื่อด้านดีมันไม่ได้แบบทำให้เราตายแต่แต่ก่อนเราเคยเชื่อว่าทำงานหนักๆเรายังเรายังเชื่อมาแล้วเลยเราเชื่อว่าเฮ้ยโตขึ้นมาเราจะได้เป็นเจ้าคนนายคนเรายังเชื่อเลย ก็เลยเมื่อเรารู้ว่าเนี่ยความเชื่อมันสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ เออมันเปลี่ยนได้ตอนที่คุณนกเรียนพยาบาลเขาบอกว่าความเชื่อเปลี่ยนยากสันดานมันเปลี่ยนยากแต่ตอนนี้รู้แล้วว่าสันดานแม่งเปลี่ยนง่ายว่ะ นะคะสวัสดีเลดี้ดีนาธิดาจักรวาลนะคะ สันดานก็คือนิสัยเปลี่ยนง่ายค่ะ ถ้าคุณอนุญาตตัวเองเปลี่ยนคุณนกอนุญาตตัวเองสำเร็จค่ะอนุญาตตัวเองตื่นรู้ค่ะอนุญาตตัวเองพลิกชีวิตอนุญาตตัวเองสำเร็จค่ะไม่มีข้ออ้างไม่มีข้อแม้ไม่มีข้อแตกค่ะทำทันทีค่ะครูบอกซ้ายซ้ายครูบอกให้ขวาขวาครูบอกเปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุคค่ะครูบอกให้ออกมาไลฟ์สดไลฟ์สดค่ะครูบอกให้ทำอะไรทำค่ะเพราะเราเชื่อคนสำเร็จแต่คนส่วนใหญ่ค่ะอยากจะสำเร็จแต่ไม่รับผิดชอบโดยการลงมือทำอยากรวยนะคะแต่ คือแบบโพสไปไม่ขายไม่ได้คือไม่มีทุนคือแบบไม่มีเวลาเลยลูกคือแบบงานประจำก็ยุ่งคุณจะมีข้ออ้างข้อแม้ข้อแต่คุณจำไว้เลยนะคะเมื่อไหร่ที่คุณไม่ตัดสินใจสำเร็จสักที คุณก็จะมีแบบอะไรมามาดึงคุณกลับอะ อยากนะจะจะจะไม่ถึงสักทีค่ะหมดเวลาก่อนตายห่างกันพอดี โอ้หลายคนนะที่ดูคุณแบบเฮ้ยเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงสำเร็จก่อนละกันเดี๋ยวกูค่อยทำมึงสำเร็จก่อนละกันเป็นไงกูสำเร็จนะกูไปเที่ยวทั่วโลกแล้วตอนเนี้ยมึงยังอยู่ที่เดิมอยู่ไม่รู้ว่ามึงจะตายวันไหน ทุกวันนี้คนตายเร็วมากเลยคนล้มตายกันเยอะมากเลยแม่งกูโคตรโชคดีที่กูลุกจากกฎจักรวาลกูได้ใช้ชีวิตมาแล้วเฮ้ยกูได้มีความสุขกูได้ได้ไปเที่ยวได้ไปที่ที่คนแบบไม่ได้ไป ครูนกตอกย้ำความความโชคดีของตัวเองแม่งกูโคตรโชคดีอะเปลี่ยนชีวิตจากกฎจักรวาลค่ะ จากแต่ก่อนไม่ใช่แบบนี้ค่ะเป็นคนที่แบบโศกเศร้าโศกาง่ายคิดลบง่ายแต่เป็นคนที่แบบไม่ชอบนินทานะเออเป็นคือมีเป็นเขาเรียกว่าอะไร <laughs> อดีตเป็นแม่หมอนะคะที่แบบว่าแบบคอยแบบเป็นศิลานีรับลบอะไรอย่างเงี้ยเป็นพยาบาลไม่พอค่ะอดีตเป็นพยาบาลทำงานหนักทำงานเกี่ยวกับคนไข้ไม่พอนะ อ่าหลังเลิกงานก็ต้องไปดูละครน้ำเน่าค่ะแล้วก็ร้องไห้ตามละครค่ะโอ้โหเต็มตีนเลยค่ะดึงดูดเรื่องลบๆเข้ามาเต็มตีนเลยค่ะ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เราแบบชีวิตไม่มีผลลัพธ์แล้วก็ไม่มีความสุขเลยค่ะ เรื่องจริงค่ะทุกคนเป็น แต่ทุกคนไม่ทุกคนมีข้ออ้างทุกคนยังไม่ตัดสินใจสำเร็จทุกคนชอบค่ะว่าเฮ้ย ความรวยมันเป็นสิ่งที่ดีแต่ทุกคนไม่ไม่กล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ทโซนทุกคนยังคุ้นชินกับความลำบากยังคุ้นชินกับแบบนั้นอยู่กับเรื่องราวลบๆเรื่องการที่เราขึ้นมาคิดบวกนะมันไม่ใช่เรื่องยากค่ะ จากครูสิตานะคะครูสิตานี่จากอดีตที่แบบว่าลบสุดขีดยังขึ้นมาบวกสุดขีดเพราะครูตัดสินใจอ่ะสำเร็จไงเพราะนี่คือทางลัดทางสุดสุดท้ายแล้วอ่ะ คุณจะต้องรอให้ถึงวันที่จักรวาลต้อนจนจนมุมใช่ไหมคะคุณถึงจะตัดสินใจสำเร็จสักที เออไม่เอาค่ะเพราะว่าเราไม่รู้วันตายเรารู้แต่วันเกิด ลงมือทำเลยค่ะเมื่อเมื่อเรารู้กฎระดับโลกเมื่อเรารู้ทางลัดแล้ว เพราะเราไม่รู้วันตายวันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่ขอบคุณค่ะสำนึกรู้คุณให้มากๆค่ะเราลุกขึ้นมาทำค่ะ เรื่องลบๆเนี่ยทุกคนจะชินชาทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันทำไมมันเกิดขึ้นเร็วจังวะแน่นอนค่ะมนุษย์ถูกปลูกฝังเรื่องลบๆมาเป็นหมื่นๆล้านปีค่ะ นักวิทยาศาสตร์เขาได้กล่าวไว้ว่านะคะมนุษย์เนี่ยดวงจิตไม่ตาย แต่ร่างกายเราเนี่ยเน่าสลายเป็นดินน้ำลมไฟไปกลับคืนสู่ธรรมชาติแต่ดวงจิตเป็นดวงจิตวิญญาณเดิมค่ะไม่ตาย ดวงจิตวิญญาณเดิมดวงเดิมทั้งนั้น เออดวงวิญญาณเดิมความเชื่อ มันก็อันเดิมน่ะเราถูกเราแบบเชื่อผิดๆอ่ะมาเป็นหมื่นๆล้านปีค่ะเราปลูกฝังแบบนั้นมาเป็นหมื่นๆล้านปีจึงไม่แปลกค่ะที่เราจะคุ้นชินกับเรื่องลบๆแล้วเวลาที่เราคิดลบแม่งเรื่องลบมาไวมากไม่แปลก ครูถึงครูสิตาถึงมาสอนให้เราคิดบวกฝึกกล้ามเนื้อด้านดีค่ะ แล้วมันก็ไม่ตายแล้วก็มันก็ไม่ยาก ฝึกบ่อยๆพูดถี่ๆพูดซ้ำๆสิ อยากมีร้อยล้านพูดถึงร้อยล้านกี่ครั้งอะวันเนี้ยต้องรู้สึกซ้ำๆถี่ๆทุกยามหลับยามตื่นยามกลางวันยามกลางคืนทุกขณะหลับขณะตื่นหรือเปล่าครูสิตาทำขนาดนั้นค่ะ จริงไหม ครูถึงเปลี่ยนชีวิตไว แล้ววันนี้ค่ะเข้าใจว่าทุกคน มีเจ้ากรรมนายเวรทุกคนก็มีค่ะยิ่งยิ่งเราคิดลบเยอะมาเท่าไหร่เรายิ่งเรายิ่งต้องมาเบิกบานเพิ่มพูนทวีคูณขึ้นเป็นสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่าครูสิตาก็เปลี่ยนชีวิตง่ายค่ะง่ายมากอ่ะ จากคนที่รู้กฎจักรวาลเดือนเดียวมีเงินมีเงินล้านอ่ะติดลบอ่ะเออนะคะแล้วทุกวันนี้มีคฤหาสน์ค่ะ ของจริงค่ะ ทำไมเราจะยังไม่เชื่อผลสำเร็จจริงไหมหลายคนดูหลายครูนะดูคนนั้นดูคนนี้ค่ะดูเพราะว่าครูกฎจักรวาลมีเยอะนะคะแล้วทีนี้พอไปดูหลายครูแล้วมันมันสับสนงงขึ้นเราจะไม่มีผลลัพธ์นะคะ เออนะฉะนั้นเชื่อครูสิตาเลยค่ะว่าครูสิตาเนี่ยเปลี่ยนชีวิตเร็วมากค่ะแล้วก็ไวกฎจักรวาลกฎจักรวาลกฎแรงดูดคือกฎที่ปกครองโลกใบนี้อยู่ถ้าคุณอยากใช้กฎแรงดูดเห็นผล ใช้สามสายค่ะสายพูดพูดแล้วเป็นจริงสายภาพก็ต้องจะกับจิตใต้สำนึกจดจำด้วยรูปค่ะ จดจำด้วยภาพคุณต้องปริ้นรูปออกมาค่ะเพราะเพราะจิตใต้สำนึกเนี่ยจดจำด้วยภาพ นะคะจิตใต้สำนึกเรานี่จดจำด้วยภาพ เนี่ยจดจำด้วยภาพคุณต้องปริ้นภาพออกมาเป็นปริ้นรูปออกมาปริ้นรูปออกมาจักรวาลจดจำจดจำด้วยภาพเนี่ยการการสายเขาเรียกว่าสายภาพเห็นภาพและเป็นจริง อืม แล้วก็สาย acting ค่ะก็สวมการเป็นเลยสิ มันหน้ามันโหนกมันสะโพกมันเอวไปเลยใครจะหาว่าเราบ้าไม่เป็นไร เดี๋ยวนัดล้างตาทีหลังเออบอกกันบอกบอกในใจว่า <laughs> สักวันเดี๋ยวมึงเจอกู ตอนนี้ดูถูกกูได้แต่เอาทำนายอนาคตกูไม่ถูก คุณต้องเปลี่ยนค่ะคุณต้องเปลี่ยนชีวิตค่ะคุณต้องพลิกชีวิตเพื่อตัวคุณเองแล้วก็ครอบครัวของคุณเปลี่ยนคนเดียวมันเปลี่ยนกันทั้งโคตรค่ะคุณต้องคุณต้องทำมันแบบสุดจิตสุดใจอ่ะทุ่มเทลงมือทำแบบสุดชีวิตอ่ะ บวกทั้งวันทั้งคืนบวกทั้งวันทั้งคืนบวกบวกอ่ะคิดบวกพูดบวกรู้สึกบวกอารมณ์บวกบวก ตื่นเต้นด้านดีอารมณ์ดีอ่ะ ไม่ยากค่ะครูนกแกะรอยครูสิตาค่ะอ๋อกูเก็ตเลย ที่ผ่านมาบางทีเราก็ลบบ้างขึ้นบ้างลบบ้างผีเข้าผีออกบ้างเพราะเราไม่ได้บวกทั้งวันทั้งคืนครูสิตาบวกทั้งวันทั้งคืน กินก็บวกขี้ก็บวก ฉะนั้นเราทำเหมือนเราทำได้เหมือนครูสิตาหรือยัง นะครูสิตาคือแบบปาฏิหาริย์อะ แล้วมันพลิกชีวิตครูค่ะนี่คือปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์พลิกชีวิตค่ะเดย์ที่สาม กฎจักรวาลทำงานง่ายมาก เอออะไรที่คุณมีอารมณ์อะไรที่คุณรู้สึกนั่นแหละคือคำสั่งจักรวาลถ้าวันนี้คุณเห็นเรื่องลบๆแล้วคุณอ๋อตายแล้วคุณเห็นคุณเห็นอุบัติเหตุอุ้ยตายแล้วนะตายมันนั่นนะคุณกำลังรู้สึกค่ะคุณกำลังดึงดูดมาเป็นของคุณแล้วทำไมเราไม่รู้สึกหมกมุ่นด้านดีล่ะอุ้ยจะเป็นยังไงวะกูมีเงินร้อยล้านกูจะทำเงินไปทำอ้าวเงินเข้าอีกแล้วทำไมเราไม่ ทำไมเราไม่จินตนาการด้านดีทำไมเราไม่หมกมุ่นด้านดีทำไมเราไม่วิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์ด้านดีอ่ะทำไมเราต้องไปหมกมุ่นเรื่องลบๆอ่ะเรื่องทุกข์ๆน่ะสลัดให้ไวค่ะส่วนเรื่องที่มันดีๆอ่ะกอดไว้แน่นๆหน่อย เออเรื่องที่มันดีๆอ่ะรู้สึกกอดไว้แน่นๆ <laughs> เงินเข้าร้อยล้านจะทำอะไรดีวะรู้สึกให้นานค่ะ เรื่องทุกข์ๆทิ้งให้ไว โอเคไหมแล้วชีวิตจะเปลี่ยนเร็วมากค่ะคือเอาง่ายๆเลยนะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำงานสองครั้งเสมอ มันต้องเกิดขึ้นในจินตนาการก่อนมันต้องเกิดขึ้นในหัวเราก่อน คุณต้องรู้สึก แบบเสพสมมันอะเหมือนกับ โซอ่า เสร็จในอารมณ์แบบได้แล้วอะคุณได้แล้วรู้สึกไปเลยว่าคุณได้แล้ว โอ้แล้วเรื่องจริงตามมาค่ะแล้วที่สำคัญต้องทำสม่ำเสมอค่ะส่งคลื่นซ้ำๆส่งคลื่นซ้ำๆส่งคลื่นซ้ำๆส่งคลื่นให้ซ้ำๆส่งคลื่นกับจักรวาลแบบซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆปล่อยคลื่นทีๆๆๆรู้สึกบ่อยๆก็คือพูดบ่อยๆรู้สึกบ่อยๆพูดบ่อยๆรู้สึกบ่อยๆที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 ค่ะจักรวาลจะเข้าใจค่ะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะปล่อยวางค่ะนั่งสมาธิเบิกบานค่ะแล้วจักรวาลก็ทำงาน อืม วันนี้นะคะ Miss นะ Universe คุณนกสวยสายฮาพารวยนะคะได้มาแบ่งปันกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะฉะนั้นปรารถนาสิ่งไหนคุณมีสิทธิ์อันพึงชอบธรรมที่จะสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะเพราะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้กับทุกคนถ้าคุณมีความเชื่อเพราะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมันก็คือความเชื่อนั่นเอง กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคือกฎของความเชื่อถ้าคุณเชื่อด้านดีแล้วคุณสำเร็จเชื่อไปเหอะ เชื่อด้านดีแล้วสำเร็จเชื่อไปเหอะ เฮ้ยทำไงครูอ่ะมันยังไม่เชื่อเลยทำไงพูดบ่อยๆพูดซ้ำๆค่ะ คุณคุณโคตรโชคดีมากที่ได้ดูคลิปนี้ วิธีการยกเลิกความเชื่อเดิมๆนะคะเขียนออกมาให้หมดค่ะเขียนใส่กระดาษค่ะว่าแต่ก่อนนะคุณนกเคยเชื่อว่าต้องทำงานหนักๆถึงจะได้เงินอ่ะเขียนออกมาค่ะเชื่อว่าชีวิตเรานี่เกิดมาแบบต้องทำงานหนักๆต้องเหนื่อยๆชีวิตเราแม่งอาภัพเราเข้าแบบทำไมกูไม่สวยทำไมแบบคือเราเชื่อผิดๆเขียนออกมาค่ะแล้วใช้กระดาษอ่าใช้ปากกาสีแดงนะคะขีดกากบาททับค่ะแล้วเขียนคำว่ายกเลิก เป็นเป็นการสั่งจิตใต้สำนึกว่ากูยกเลิกคุณมีความเชื่ออะไรที่มันผิดๆอ่ะเขียนออกมาให้หมด คุณเชื่อว่าเฮ้ยความสำเร็จมันต้องใช้เวลาเขียนออกมาเลย ยกเลิกแล้วก็เขียนความเชื่อใหม่ด้านดีเข้าไปค่ะเช่นเชื่อว่าความสำเร็จมันง่ายเชื่อว่าฉันเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร้อยล้านเออเชื่อว่าฉันคือบุคคลระดับโลก เชื่อว่าฉันคือคนที่หาเงินง่ายมากเชื่อว่าโอ้โหฉันนี่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคุณเชื่ออะไรคุณเขียนไว้ค่ะแล้วใช้ปากกาสีทองค่ะติ๊กถูกค่ะเป็นการสั่งจิตใต้สำนึกว่าเราเอาเราเซเยสค่ะ คีคีแพงนะเพราะว่าคุณนกได้ลงเรียนคอร์ส กับครูสิตาหลายคอร์สนะคะคุณนกก็มาฝึกแบบนี้เหมือนกันค่ะตอนที่เริ่มต้นใหม่ๆคุณนกก็ฝึกฝึกฝึกค่ะ ฝึกเหมือนกันถามว่ามีลบไหมก็มีค่ะแต่เราต้องเบิกบานให้มากเพื่อไล่เรื่องเราลบๆค่ะเมื่อไหร่ที่เราจะรู้สึกหงุดหงิดโมโหอารมณ์เสียคุณต้อง <sighs> ไม่เอาไม่เอานะเราต้องรู้สึกเท่าแบบรู้สึกรู้เท่าทันอารมณ์เราอะเราไม่ปิดเราไม่อารมณ์นะของขวัญชิ้นใหญ่รออยู่ของขวัญชิ้นใหญ่รออยู่ ปาฏิหาริย์รอกูอยู่เออเมื่อไหร่ที่เราอารมณ์เสียหงุดหงิดโมโหจงรู้จงรู้เลยว่านะคะของขวัญกระจุยกระจายตรงจงรู้เลยว่าจักรวาลนะให้คุณเริ่มใหม่เออฉะนั้นคุณจะเริ่มอีกไหมล่ะในเมื่อคุณคุณได้มาเยอะแล้วอะ โอเคไหม ฉะนั้นนะ ควบคุมอารมณ์และความรู้สึกตัวเองให้บวกบวก บวกขาดเบิกบาน เบิกบาน เบิกบาน เต้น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  กระตุ้นหูตื่นเต้นด้านดีค่ะ เปลี่ยนชีวิตโคตรไวค่ะ อยู่ในลูกของเราค่ะ ไม่ได้ยุ่งลูกของใครเลย ถามว่าระหว่างที่เราเปลี่ยนชีวิตมีคนดูถูกไหม มีค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาต้องพูดว่า เฮ้ย มึงเพ้อเจ้อหรือเปล่า เราไม่ต้อง เราไม่มีหน้าที่ไปฟังเขาค่ะ มันเป็นโลกของเขา เราอยู่ในโลกของเรา โอเคไหม บอกกับมันในใจว่า เดี๋ยวมึงเจอกู ตอนนี้มึงดูถูกกูได้ แต่มึงทำนายอนาคตกูไม่ถูก เราปล่อยขึ้นอะไรไว้เราจะได้อันนั้นค่ะ เออ เราปลูกต้นอะไรเราได้กินต้นอันนั้น ปลูกส้มได้กินส้ม โอเคยัง สุดยอดคลิป ใครดูโคตรโชคดีอ่ะ โอเคไหม โอเค วันนี้นะคะ มิสแกรนด์นะคะ ก็แบบว่า วันนี้จะมาแบ่งปันแค่นี้ ใครที่มาใหม่นะคะ แนะนำให้ไปดูคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ดูแล้วจะเปลี่ยนชีวิตนะ ดูวันละหนึ่งคลิปนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ มิสแกรนด์ลาแล้วนะคะ มิสยูนิเวิร์สนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดแชร์ค่ะ